เกมเริ่มครับเป็นฝั่งของ บี ยู นะครับเป็นฝ่ายลุกเริ่มเล่นครับเลยขึ้นอีกครั้งหนึ่งวิสรุต ณัฐนันท์ เอาเปิดมาได้โคกจอๆเรียบร้อยนะครับโอ้โห ว่าจังหวะที่ณัฐนันท์โดนฝั่ง บี ยู ชิงเล่นอย่างด้านหลังนะครับ
ไขครับที่ชงเข้ามาแล้วปรากฏว่าจังหวะปล่อยบอลตกในไปเบียดแพ้ครับสำหรับณัฐนันท์
ให้มาโอ้แม่นกับเดวิสันนะครับเดวิสันจับแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โห จังหวะให้ร้ายจริงครับเดนิสมิลอยกับเดวิสันนะครับ
เบียมานะครับโอ้โหแล้วก็จับบอลแรกแล้วพลิกยิงลอดหว่างขาของปฏิ
โอ้เพื่อนทะยานขึ้นหน้าเพียบเลยครับแล้วให้มาช่องนี้หักกลับมาได้แปดไม่ได้ไม่ถึงครับโอ้มาวุฒิอีกทีหนึ่งพักอกยิงซ้ายยังติดเซฟธนชัยครับไม่ได้ครับ โอ้ซ้ายของมาวุฒิเดชครับ ดูเปิดโดยมาบอลกินซ้ายเกรกถึงบอลด้วยแต่ไม่ตรงกรอบครับ แต่ว่าดูน่าจะล้ำนะครับเกรกคูล่า มีตัวเติมรุ่งรัตน์ให้นิติพงษ์เปิดย้อนกลับมาโล่งๆครับโอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โหเปิดครอสไปครอสมาของ บี ยู ครับมูเซนครับ
ขวาถึงลุงรัตแล้วฝากมาให้ โอ้โหแล้วสอดมาตรงนี้เนี่ย
เจ็ดนาทีทดครบแล้วครับผู้สินเป่าจบเกมครับเป็นทรูแบงค็อกครับเปิดบ้านเอาชนะนครราชสีมามาสด้าไปสองประตูต่อหนึ่งครับ